สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มากินข้าวด้วยกันจ้ะ ข้าวเที่ยงแต่กินตอนบ่ายนะคะ ต้มเพียนะคะต้มเครื่องในวัว แล้วก็จะมีหอยแครงลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆเสือหิวมื้อนี้เสือหิวพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ หิวหิวข้าวเหนียวร้อนๆเลยหนึ่งกระติบเบิ่มเบ้อล่าเลยพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่ กินข้าวด้วยกันนะคะ เฮ็ดเวียกลืมเวลากินข้าวจ้ะทำแต่งานเนาะทำเพลินเฮ็ดจนเพลินลืมเวลา อืมขมสุดยอดเลยพี่น้อง พวกเจ้าว่าข่อยสิแกะได้กินบ่เนี่ยเอ้า ข่อยสิแกะได้กินบ่ข่อยบ่มีอันนี้ ย้านบ่ได้กินอยู่มื้อนี้ <laughs> ย้านบ่ได้กินอยู่มื้อนี้ อืม สิบ่ได้กินอีหลีล่ะพี่น้องเอ้ย มันลวกบ่สุกเนาะจ้ะเนาะ ลวกพอแดงๆว่าซั่นว่า ข่อยย้านข่อยบ่ได้กินอยู่มื้อนี้ อืมอืม ยั่วๆเลยนะคะเพื่อนๆยั่วๆเลยจ้ะ ตักน้ำจิ้มใส่แบบนี้มันถึงจะอร่อย แบบนี้มาจ้ะ อือหือ อยากหยังก็กินเด้อพี่น้อง อายุหลายแล้ว ไม่ไกลฟังหนังไกลหวยเนาะ อยากอะไรก็กินเราไม่รู้จะอยู่บนโลกใบนี้นานสักเท่าไหร่เนาะ หาความสุขให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆ กินสิ่งดีๆมีประโยชน์ให้กับตัวเอง ต้องกินทั้งเหียปากกูเลยอยากกินน้ำเนาะ แซ่บจ้ะ โอ้ยหมูสิหิวน้ำเนาะ กินอ่างหมูโดนหลายหมูสิหิวน้ำ <laughs> หมูสิอยากน้ำพี่น้อง โอ้ยไม่ได้กินดอก ไปเนาะสิมาแกะให้จังสิได้กินบัด บ่ได้กินดอกคันบ่ลวกอีกนี่ คันลวกบ่สุกมันก็จั่งซี้แหละพี่น้องมันแกะยากเนาะ คือสิบ่ได้กินดอก เอาส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องขอเวลาแกะบักหอยแครงกินก่อนจักบาด ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย